เมื่อ สิบสี่ ปีก่อน ไทยและกัมพูชาเคยเปิดฉากตอบโต้กันด้วยอาวุธหนัก จากข้อพิพาทปราสาทเขาพระวิหาร วันนี้เหตุการณ์คล้ายกันได้ปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อกองกำลังทั้งสองฝ่ายปะทะกันใกล้ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่พิพาทล่าสุด ต่างฝ่ายต่างอ้างว่าอีกฝ่ายเป็นผู้เริ่มเปิดฉากยิงก่อน ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างลักษณะเดิมที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะในกรณีการยิงปะทะกันเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ซึ่งทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตบริเวณชายแดน และนำไปสู่การยกระดับความตึงเครียด ข้อพิพาทชายแดนระหว่างสองประเทศ โดยทางกัมพูชาพยายามนำพื้นที่พิพาทที่ตกลงกันไม่ได้ขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ไอ ซี เจ ขณะที่ไทยยืนยันว่าต้องการใช้กรอบทวิภาคีเช่นเดิม และไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก ในประเด็นความขัดแย้งไทยกัมพูชา เรามักจะเห็นชาวเวียดนามเข้ามาคอมเมนต์ร่วมด้วย ร่วมเชียร์คนไทย และวิจารณ์ชาวกัมพูชา จนเกิดเป็นคำถามว่าทำไมชาวเวียดนามถึงเชียร์ไทย เกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ของเวียดนามและกัมพูชา อาจเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชานั้นมีความคล้ายคลึงกันบางอย่างกับเวียดนามกัมพูชา ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นก็มีความขัดแย้งพิพาททางชายแดนไปถึงประวัติศาสตร์จากสงครามที่อาจเรียกได้ว่ายังมีความรู้สึกไม่ไว้วางใจ และแผลเก่าจากอดีตที่ส่งอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอยู่ไม่น้อย ซึ่งมีเพจ Facebook ของกัมพูชาโพสต์ระบุว่าลาว ไทย เวียดนาม ยึดพื้นที่กัมพูชารวม หกสิบสอง จังหวัดตั้งแต่ครั้งอดีต พร้อมวอนให้เด็กกัมพูชาจดจำถึงเรื่องราวเหล่านั้น แต่นักวิชาการไทยระบุว่าเป็นประวัติศาสตร์สมัยโบราณที่ให้ข้อมูลไม่ครบถ้วน อีกทั้งเป็นประวัติศาสตร์ก่อนเกิดประเทศกัมพูชา โดยจากข้อความเมื่อนำมาแปลภาษาไทยพบโพสต์ดังกล่าวอ้างว่ารวมจังหวัดและเมืองเขมรที่หายไปจากรุ่นก่อน หนึ่ง ลาว หก จังหวัด สอง สยาม สามสิบหก จังหวัด หนึ่ง เมือง สาม เวียดนาม ยี่สิบ จังหวัด หนึ่ง เมือง สอง เกาะ สอง ท่าเรือ หนึ่ง วัด เด็กเขมรควรจำไว้ โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา โดยมีผู้เข้าไปแสดงความรู้สึกถึง เก้าพันหนึ่งร้อย ครั้ง รวมถึงการแชร์ออกไปมากกว่า สามพันแปดร้อย ครั้งด้วยกัน โดยหากมองเขตพื้นที่ชายแดนจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ประเทศที่มีพื้นที่ติดกัมพูชา คือ ไทย ลาว เวียดนาม สามประเทศเหล่านี้ กัมพูชาต่างก็เคยไปมีเรื่องพื้นที่อ้างสิทธิ์ชายแดนอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเราจะพาไปดูแต่ละพื้นที่ข้อพิพาทของแต่ละประเทศตรงไหนจุดไหนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่องฟังคอมเมนต์นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ
มาเริ่มกันด้วยที่ประเทศไทยของเรา โดยประเทศไทยมีชายแดนติดกัมพูชาทอดยาวตลอดแนวชายแดนกว่า แปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งกินพื้นที่ เจ็ด จังหวัดของไทย ประกอบด้วย จังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สระแก้ว จันทบุรี และตราด การปะทะกันกับกัมพูชาล่าสุดเกิดขึ้นหลายจุดมาก แต่มีจุดหลักๆเลยที่พยายามจะยึดพื้นที่คือบริเวณปราสาทตาควาย พื้นที่ซำแต่ ภูมะเขือ ช่องอานหมา และปราสาทตาเมือนธม แต่จุดที่สำคัญที่สุดและมีข้อพิพาทมาอย่างยาวนานเลย นั่นคือบริเวณปราสาทเขาพระวิหาร และพื้นที่บริเวณที่มีประวัติศาสตร์การก่อสร้างของคนยุคอดีต อย่างปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโตด และปราสาทตาควาย พื้นที่เหล่านี้ตั้งอยู่จังหวัดสุรินทร์ รวมถึงพื้นที่มอมเบย หรือสามเหลี่ยมมรกตที่มีพื้นที่ติดกับลาวและกัมพูชา ถือเป็นพื้นที่การเข้าปะทะกันหนักหน่วงอย่างมาก ซึ่งหากพูดถึงพื้นที่ที่สำคัญที่สุดของไทย นั่นก็คือพื้นที่จังหวัดตราด ที่ยังคงเป็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล และมีปัญหามาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยพื้นที่ทางทะเลที่ประกอบไปด้วยทรัพยากรมหาศาลอย่างน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ถือเป็นตัวกำหนดปัจจัยที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ต่อเศรษฐกิจไทย มาต่อกันด้วยประเทศลาว โดยลาวกับกัมพูชาถือเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีความขัดแย้งรุนแรงเท่ากับไทยและเวียดนาม แต่ก็มีพื้นที่ที่ทางฝั่งเขมรอ้างสิทธิ์พื้นที่ลาวอยู่เหมือนกัน สาเหตุมาจากการปักปันเขตแดนที่ยังไม่สมบูรณ์ มีประวัติจากการแบ่งเขตแดนแบบขอไปทีจากฝรั่งเศส ซึ่งลาวจะมีจุดข้อพิพาทที่สำคัญที่สุด สอง จุด ได้แก่พื้นที่รัตนคีรี และพื้นที่จังหวัดสตรึงแกรง เป็นพื้นที่ที่อยู่ทางฝั่งของกัมพูชา รวมถึงพื้นที่จำปาสัก และพื้นที่แขวงอัตตปือของทางฝั่งลาว โดยพื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่เขาใหญ่ป่าทึบ ทำให้การลากเส้นเขตแดนเป็นอะไรที่ยากต่อการกำหนดจุดอย่างถูกต้อง ซึ่งเขตพื้นที่นั้นแตกต่างจากของไทยอย่างสิ้นเชิง เพราะด้วยของไทยคือจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของปราสาทอันเก่าแก่ ทำให้กัมพูชาต้องการแย่งชิงไปเพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง และการกู้ชื่อเสียงคืนของตระกูลฮุน แต่พื้นที่ลาวและกัมพูชาเป็นเพียงแค่พื้นที่ป่ากับเขา ทำให้ไม่มีอะไรที่เป็นจุดสำคัญสำคัญ เป็นเหตุทำให้ทั้งลาวและเขมรต่างเพิกเฉยเขตพื้นที่เหล่านั้นไป มาต่อกันด้วยประเทศเวียดนาม โดยกัมพูชาและเวียดนาม ความสัมพันธ์ของทั้งสอง ถือเป็นคู่แค้นศัตรูตัวฉกาจไม่ต่างอะไรกับไทยเลย แล้วเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์เวียดนามกัมพูชา เวียดนามและกัมพูชาเคยเป็นอาณาจักรโบราณที่มีอาณาเขตทับซ้อนกันในบางช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง ซึ่งเคยเป็นของเขมรโบราณก่อนที่เวียดนามจะขยายอิทธิพลลงมาทางใต้ในช่วงทศวรรษ สิบเจ็ด และ สิบแปด ภายใต้ยุคอาณานิคมของฝรั่งเศส ทั้งเวียดนามและกัมพูชาถูกจัดให้อยู่ภายใต้อินโดจีนของฝรั่งเศส ซึ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการกำหนดพรมแดนแบบสมัยใหม่ที่มีการตีเส้นแบ่งแยกดินแดนอย่างเป็นทางการ แต่เส้นเขตแดนเหล่านั้นกลับไม่ชัดเจนในระดับชุมชนท้องถิ่นและยังคงจุดปะทะในเวลาต่อมา โดยภายหลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง กัมพูชามีความพยายามพูดถึงพื้นที่พิพาทนี้เป็นระยะ ซึ่งในช่วงการปกครองของเจ้าชายนโรดมสีหนุของกัมพูชา ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้มีการขอให้เวียดนามเคารพพรมแดนที่มีอยู่ของกัมพูชา แต่รัฐบาลเวียดนามในขณะนั้นไม่ให้การรับรอง จนมาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ได้เกิดการปะทะกันเรื่องดินแดนหลายครั้ง มีความพยายามเจรจา แต่ก็ล้มเหลวโดยความเห็นต่าง จนกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญในความขัดแย้งบานปลาย มาเป็นสงครามในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากเขมรแดงภายใต้การนำของพลพตขึ้นสู่อำนาจในกัมพูชา และเริ่มมีนโยบายเชิงชาตินิยมสุดโต่ง กล่าวหาเวียดนามเป็นศัตรูและรุกรานดินแดนชายแดนของเวียดนามในเวลาต่อมา ซึ่งก่อให้เกิดความขัดแย้งทางทหารกันหลายครั้ง และนำไปสู่การแทรกแซงทางทหารของเวียดนามในช่วงปลายเดือนธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เป็นช่วงที่ล้มล้างรัฐบาลเขมรแดงของกัมพูชา ทำให้เวียดนามนำไปสู่การยึดครองกัมพูชาถึง สิบ ปี แม้ว่าเวียดนามจะเป็นผู้ปลดปล่อยกัมพูชาจากการปกครองที่โหดร้ายของเขมรแดง แต่ก็ยังมีการถกเถียงว่าการกระทำนั้นเป็นการปลดปล่อยหรือเป็นการรุกราน จนเป็นที่มาของความรู้สึกไม่ไว้วางใจเวียดนามในหมู่ชนชั้นนำและประชาชนกัมพูชาจนถึงปัจจุบัน ผลกระทบจากการเผยแพร่ข้อมูลเท็จกระตุ้นความเกลียดชังและความเข้าใจผิดในสังคม การนำเสนอข้อมูลว่าประเทศเพื่อนบ้านยึดครองดินแดนอาจทำให้ประชาชนเกิดความรู้สึกไม่พอใจและสร้างความเกลียดชังโดยไม่ตั้งใจ บั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แม้ข้อมูลจะดูเหมือนเพียงแค่เล่าอดีต แต่หากไม่ได้ตีความอย่างระมัดระวังอาจกลายเป็นชนวนความขัดแย้งระหว่างประเทศ ทำให้สื่อหรือบุคคลอื่นหลงเชื่อและแชร์ต่อ เมื่อข้อมูลเท็จถูกแชร์ออกไปจำนวนมาก เช่นกรณีที่มีการแชร์กว่า สามพันแปดร้อย ครั้ง อาจกลายเป็นความจริงทางสังคมที่ผู้คนเชื่อโดยไม่ต้องตั้งคำถาม และนั่นคือพื้นที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์ของทั้งไทย ลาว และเวียดนาม สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ